ครูบอกได้เลยว่าต่อไปนี้คุณจะอยู่ในช่วงขาขึ้นแล้ว ชีวิตเรามันก็เป็นดังธรรมชาติ มีน้ำขึ้นก็มีน้ำลง มีน้ำลงก็มีน้ำขึ้น ตอนนี้มันลงอยู่ใช่ไหม คุณจะได้ขึ้นขึ้นไปแน่ มันเป็นกฎแห่งจังหวะชีวิต คุณก็เห็นลูกตุ้มป่ะเวลามันดีดไป มันมีดีดไป มันก็ต้องมีดีดกลับ ดังนั้นอดทนและเข้มแข็งไว้นะ ตอนนี้คุณกำลังขาขึ้นแล้วขอให้คุณรักษาจิตใจตัวเองให้ดีอยู่กับปัจจุบันขณะอะไรที่มันเลวร้ายที่ผ่านมา หรือที่คุณคิด ประมวลผลปรุงแต่งว่าเฮ้ยถ้ามันไม่ได้แบบนี้มันจะเป็นแบบนั้น หยุดซะ อันนั้นมันเป็นเรื่องของอนาคต มันอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นก็ได้ ขอให้คุณอยู่กับปัจจุบันตรงนี้ สร้างอย่างจงใจ สร้างด้วยความเบิกบานใจขอให้คุณมีสติจับอารมณ์ตัวเองให้ทันเนาะ จับความคิดตัวเองให้ทัน แล้วก็จง เปลี่ยนโฟกัสมันซะ เราควบคุมความคิดไม่ได้อยู่แล้ว เฮ้ย ไม่ให้คิดไม่คิด บางทีมันผุดคิดขึ้นมา เอาคิดก็ปล่อย แต่คุณจงเปลี่ยนโฟกัสมันซะ ถ้าเราไม่ไปเพิ่มเชื้อให้มัน ไม่ไปคิดปรุงแต่งมัน ความคิดนั้นมันจะไปต่อไม่ได้ มันก็จะหายไปขอให้คุณมีสติ การฝึกสมาธิ มันจะดีมากๆ ไม่จำเป็นต้องนั่งสมาธิก็ได้ คุณทำอะไรอยู่จดจ่อกับสิ่งนั้น มันก็ได้สมาธิแล้ว แต่ถ้าคุณจะหาเวลานั่งสมาธิ อยู่กับลมหายใจ พุทโธพุทโธ หรือว่า หนึ่ง สอง สาม ก็ได้ สัก ห้า นาที สิบ นาที มันจะทำให้คุณมีสติ เพราะคุณมีสติ คุณจะรู้ความคิดว่า เฮ้ย ตอนนี้คิดไปแล้วแต่ก่อนที่ครูพัฒนาตัวเองนะ บางทีความคิดครูไหลไปเรื่อยปรุงแต่ง พอมันอิ่มตัวแล้ว เฮ้ย มันรู้สึกตัว เอ้า ฉันคิดอะไร พอตอนหลังเริ่มฝึกนะเข้า ครูนั่งสมาธิบ่อยเข้า แล้วครูก็โฟกัสกับตัวเอง ครูบอกว่า เฮ้ย ฉันต้องการพัฒนาตัวเอง ฉันต้องการเปลี่ยนความคิดตัวเอง ฉันต้องการเป็นคนที่มีทัศนคติดีคิดบวก พอเราพูดบอกกับตัวเองแบบเนี้ย เหมือนร่างกายเราความคิดเรามันฟังกับเราด้วยนะ แล้วครูก็นั่งสมาธิด้วย ชอบอ่านหนังสือชอบเรียนรู้ด้วย มันเหมือนครูมีสติรู้เร็วว่า เฮ้ย ครูกำลังคิดไม่ดี ครูก็เปลี่ยนความคิดตัวเอง อารมณ์เราสำคัญนะ ความคิดจะส่งผลไปที่อารมณ์ พออารมณ์เรามันไม่ดีนะ เราไม่อยากจะไปทำอะไร ไม่อยากจะคิดอะไรเลย เขาถึงบอกว่า เฮ้ย ทำอารมณ์ตัวเองให้มันปกติคงที่ให้มันสมดุลเพราะมันจะมีไอเดียอะไรปิ้งแวบเข้ามา ก็เพราะความสุขใจของเรานี่แหละ มันจึงมีสิ่งดีๆเข้ามา การที่เราทุกข์เราเครียด สิ่งดีไม่มีทางเข้ามา เพราะมันบล็อก เขาเรียกว่ามันคือการปิดกั้น ดังนั้นขอให้คุณจับความคิดตัวเองให้ทัน แล้วตอนเนี้ยมันเป็นขาลงของคุณอยู่ใช่ไหม คุณเป็นขาขึ้น นับแต่บัดนี้เป็นต้นไป แต่ขอให้คุณรักษาใจไว้ ฝึกเนาะ มนุษย์เรามันคือการฝึกฝน ไม่มีใคร perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วไม่มีใครเกิดมาแล้วโอ้ดีเลย เพราะด้วยสังคมแวดล้อมของคนทั้งหลายมันก็หล่อหลอมให้คนคนนั้น เป็นมา คือถ้าพ่อแม่พี่น้องเป็นคนดีคิดดีประเสริฐหมดทุกอย่าง เด็กคนนั้นที่เกิดมาเขาก็จะคิดดีตลอด แต่ส่วนใหญ่ที่ครูเห็นมันไม่อย่างนั้นไง คือเราก็มาฝึกฝนเอาในตอนโต ดังนั้นเราคือการฝึกฝน ฝึกฝนให้เป็นคนดีขึ้น เราเกิดมาแล้วอ่ะ เราก็ต้องใช้ชีวิตให้เต็มที่ เรามาสร้างตำนานให้กับตัวเองเนาะ ทำให้มันดีขึ้น รวยขึ้น เอาให้รวยคามือเราในตระกูลเราอ่ะ ทำให้วงตระกูลมีชื่อเสียง ชื่อเสียงเฉพาะในวงตระกูลเราไม่จำเป็นต้องข้างนอกได้ว่าเฮ้ย โอ้คนนี้เกิดมามันทำให้ครอบครัวรวยขึ้นได้ ลืมตาอ้าปากขึ้นได้ จงเป็นแบบนั้น แต่คุณจงฝึกฝนเนาะ พวกนี้มันไม่ใช่ว่าคิดแล้วมันจะได้ ไม่ใช่ มันคิดแล้วมันลงมือทำด้วย ดังนั้นฝึกฝน ครูก็ยังต้องฝึกฝนเรื่อยๆ ความคิดของครูบางทีมันก็มีแวบเข้ามา แต่มันจะตัดได้เร็วไง เฮ้ย คิดลบแล้วเว้ย เหมือนมันรู้ได้เร็ว แต่ก่อนเนี้ยไม่รู้ มันไปของมันเรื่อย แต่ตอนหลังรู้ เออ มันก็เปลี่ยน ครูมีสมุด มีไดอารี่จดนะว่า เฮ้ย ครู วันเนี้ยครูคิดบวกกี่เรื่อง คิดลบกี่เรื่อง แล้วมันดีขึ้นเรื่อยๆ คุณเอาไปทำเนาะ มันจะทำให้คุณมั่งคั่งร่ำรวย ภายในสะท้อนภายนอก ภายในร่ำรวย ภายนอกร่ำรวย ร่ำรวยภายในในที่นี้คือมีจิตใจที่เบิกบานสมดุล ไม่คิดลบ ไม่โกรธเครียดแค้น นั่นคือความร่ำรวยภายใน มันจะสะท้อนไปข้างนอก ในการทำงานหรือทำอะไรก็แล้วแต่ ถ้าคุณอารมณ์ดีผลงานนั้นจะออกมาดี คุณจะมีใจ คุณจะให้ใจ คนอื่นรับรู้ได้ ครูขอให้คุณเป็นคนที่เรียนรู้ใฝ่หาความรู้แล้วฝึกฝน ทำให้เป็นคนที่ดีขึ้น จงใช้ปัญญาในการดำเนินชีวิต ครูชอบคำสอนของหลวงปู่ชาวัดบ้านนาป่าพงนะคะ บอกว่าการทำบุญที่ใหญ่ที่สุด มันไม่ใช่ว่า เข้าวัดหรืออะไรให้พ่อให้แม่อันนั้นยังไม่ใหญ่เท่ากับการที่ใช้ชีวิตอย่างผู้มีปัญญานะ เพราะว่าถ้าเรามีปัญญาไอ้เรื่องที่ ให้พ่อแม่หรือเรื่องที่เข้าวัดทำบุญมันก็ส่งต่อจากไอ้ที่เรามีปัญญา ครูขอให้คุณเรียนรู้แล้วพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ ครูขอให้คุณเติบโต ต่อไปนี้คุณจะเติบโตขึ้นเรื่อยๆ จากขาลงที่เป็นอยู่ตอนนี้คุณจะขาขึ้น ขาขึ้นเรื่อยๆ แล้วขอให้คุณเป็นคนที่ทัศนคติบวก เป็นคนที่ รู้ความคิดตัวเองได้เร็ว แล้วเป็นคนที่เบิกบาน ครูขอให้คุณโชคดีเนาะ จากใจครูธัญญาค่ะ